สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับสาวใหญ่ขับเก๋งก้มเก็บมือถือพุ่งชนจักรยานยนต์เด็กชาย3 ขวบดับแม่สาหัสนะครับ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนร้อยตำรวจโทจิรรัตน์ โพธิตินะครับร้อยเวรสภ.สามโคกจังหวัดปทุมธานีรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนรถจักรยานยนต์ทำให้รถตกคูน้ำทั้งสองคันมีผู้เสียชีวิต1รายได้รับบาดเจ็บ2รายเหตุเกิดบริเวณถนนบ้านปทุมหมู่ 6 ตำบลบ้านปทุมอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิ ปอเต็กตึงเข้าช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบชาวบ้านมุงดูจำนวนมากพบศพเด็กชายวัย3 ขวบทราบชื่อเด็กชายภาสกรองอาจนะครับอายุ3 ปีนอนเสียชีวิตอยู่ริมทาง และพบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซีวิกสีน้ำเงินทะเบียนชกชบใบไม้9414 กทม ตกอยู่ คูน้ำข้างทางนะครับและพบเจ้าของรถทราบชื่อนางสาวพรชุดา วิศรุจวงศ์สานะครับอายุ50 ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่หัวไหล่ นั่งรอเจ้าที่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยการตื่นตกใจ หลังจากมีชาวบ้านเข้าช่วยเหลือออกจากรถเก๋งห่างไปประมาณ15 เมตรในคูน้ำข้างทาง ชาวบ้านพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีเขียวทะเบียน3กก 7287 กทมนะครับพังเสียหายส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายเป็นหญิงทราบชื่อนางสาวอุบลรัตน์นะครับรัตนวรรณอายุ32 ปีซึ่งเป็นแม่ถูกนำส่งโรงพยาบาลสามโคกอย่างเร่งด่วนเนื่องจากอาการสาหัสนะครับ สอบสวนนางสาวพรชุดาวิศรุจวงศานะครับอายุ50 ปีคนขับรถเก๋งให้การว่าขับรถออกมาจากโรงเรียนสามโคกเนื่องจากมาประชุมผู้ปกครองนักเรียนกำลังจะขับรถกลับบ้านที่ย่านคลองสามอำเภอธัญบุรีจึงขับออกมาเส้นทางบน ถนนบ้านปทุมนะครับ จะตัดออกถนน347ก่อนเกิดเหตุได้ ทำโทรศัพท์หล่นที่พื้นรถนะครับจึงได้ก้มเก็บจากนั้นรถเสียหลักตกคูน้ำโดยไม่เห็นว่ารถจักรยานยนต์สองแม่ลูกขับรถมาทางไหนครับ ด้านเจ้าที่ได้สอบสวนคนขับรถเบื้องต้นทราบว่าขับรถมาจากเส้นทางมุ่งหน้าออก ถนน347ส่วนรถจักรยานยนต์มาจากเส้นทาง ถนน347มุ่งหน้าไปหมู่บ้านบัวแก้วนะครับซึ่งเป็นเลน สวนทางกันแต่ก่อนเกิดเหตุคนขับรถเก๋งก้มเก็บโทรศัพท์ทำให้รถเสียหลักชนกับจักรยานยนต์ที่สวนทางมาอย่างจัง และเสียหลักตกคูน้ำข้างทางทั้งสองคันนะ เป็นเหตุทำให้เด็กชายวัย3 ขวบที่นั่งหน้ารถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ส่วนผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเบื้องต้นทราบว่าสองแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งผู้เป็นพ่อเดินทางไปขึ้นเครื่องบินเพื่อไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตนะครับจากนั้นกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่หมู่บ้านบัวแก้วใกล้กับที่เกิดเหตุแต่มีเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน อย่างไรก็ตามจะคุมตัวคนขับรถเก๋งดำเนินคดีในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต และจะได้ประสานพ่อของเด็กให้รับทราบเนื่องจากขณะนี้ผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่รู้สึกตัว ส่วนศพเด็กชาย3 ขวบได้ส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต่อไปนะครับ